เป๋นบ่ได้
เจ้า กราบสวัสดีป้อแม่ปี้น้องกู้คู่กู้คนนะเจ้า พบกับช่องแสงเดือนบ้านหาดเช่นเคย วันนี้จะปามากิ๋น นี่เจ้า ข้าวผัดเจ้า
ฮะ บ่เอารวมละ เอาแต่ลูกชิ้นล้วนเลยเนาะ
ข้าวผัดไข่ดาวเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง
10 โมง 11 โมง เข้ากิ๋นกาแฟแล้วก็
นี่เขากิ๋นข้าว ข้าวควายนะ
วันนี้มากิ๋นในร้านนะเจ้า
เอามะนาวแม่
ปลาปีซีอิ๊วหน่อย
กิ๋นเลย
วันนี้เฮามากิ๋นในร้านนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง นี่เจ้า กำแรกแขกมาเจ้า
สามีเปิ้นจะงั้นไปเลี้ยงงัวตลอดล่ะ
อันนี้ใส่
น้องบอกให้ต่อเดี๋ยว
ทับอะ ทับไปแก๊งไหน
มาเด้อเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ใผบ่ได้กิ๋นข้าวเตื้อ มากิ๋นตวยกั๋น
ป้ากาย ขุดมันอะ
เอามาเลย
เออ ข้าวโพดอะ ข้าวโพดตัวไหนของป้ากายนี่
พริกไทย หนอง ปลูกไปฟันลำ
พริกไทย
ลำไหนก็
ไอ้นี่หนองบัวแดง เริ่มแล้วกันเนี่ย
เอาน้ำข้นน้ำใสให้ยาย
น้ำใส
เอาก็ตัดเอาล่ะ จะได้มันอย่าง มันไปเจ้าพุ่นล่ะ
ของตี้เปิ้นอยู่ปุ้นนะ ตี้มันมีตี้หั้นตี้อะ
เออ
ข้างบนนู้นน่ะ
ลืมไปว่าของเจ้าของเปิ้น เปิ้นอยู่ปุ้นเนาะ ตี้เปิ้นอยู่ปุ้น
ต้องก็ไปดีๆ ปีนี้มันได้ไป เออ เอาลูก หมูใหญ่ด้วย
เลี้ยงลูกอะ
หมูน้อยได้ไปอยู่
ลูกน้อย ลูกเล็ก
หมูแหม
หมูอีก
เออ ขอคนนี้หน่อย คนนี้หน่อย อันนี้ดู ใครก็ ใครก็ แม่เบาอยู่ก็ เออ ใช่น่ะ
ไปโรงเรียนดิ
ไปแต่เจ้าอะ
น่าเป็นนักเรียนดีเด่น
เข้าบ้านเราเนี่ยล่ะ
แม่มันไม่ค่อยอยากให้อยู่บ้านหรอก
รู้ได้ไง
มันถึงเป็นนักเรียนดีเด่นไปทุกวัน อยู่ไม่ไหว
เป๋นถ้วยน้ำซุปเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง
ขนาดไปตีข้าวกลางนายังไปเลย นักศึกษาอะไรอยู่บ้านแม่ไม่ให้อยู่หรอก ไล่ไปเนี่ยทุกวันเป็นนักเรียนดีเด่นนะ นั่นน่ะ
มันอู้อะ แต่ก่อนคือพอมันเอาแผวเสิร์ฟแผวหน้ามึงไหวเนี่ย
มันเสิร์ฟน้ำงานศพได้ มันธรรมดาที่ไหน
โจใส่ลูกชิ้นหื้อตากี่อันน้องใส่
สาม
เออ ก็ใส่คนอย่างน้อยละ แม่ใส่กับห้าลูกคน
กะ
เออ ก็ใส่ทุกคน
ทำน้ำตากินก็ทำขายเลยเนาะ
แล้วก็ใส่เนื้อ เนื้อสด
เยอะหน่อย
ก็ได้อะ
แต่ถ้าใส่กี่ชิ้น
คนมักลูกชิ้นหลายตา
อ๋อ คิดว่านับชิ้นใส่
ถ้าเนื้อนี่น้องอยู่ ไปหู้เนี่ย แม่โทรศัพท์น้องอยู่ไหนอะ
บอกไปไว้หลังตู้เย็น บอกเปิ้นว่าแบบนี้ไว้
ก็แม่ อ๋อ นี่ ชอบกัน
คนอัน คนจ้างคนละ
มาเด้อ มาเป๋นพี่น้อง มา มาเจ้า
น้องเขามีใครบ้างอะ ไอ้นุก เมียมันก็ทำได้ ไอ้นุกก็ได้ เมียเขาก็ทำได้ละ จะจ้างใคร ไอ้น้องที่มาคะน้าเนื้อคงเป็นไอ้น้องที่มันกินกะเพราเนื้อน่ะ วันนั้นน่ะ ไอ้นั่นน่ะ คงจะมาช่วยละ
ปี้น้องคนนั้นน่ะลูก
มันหลายคนน่ะ
ลูก อ๋อ ปี้น้องคนนั้นน่ะ
แปดกล่องก็แปดคนแล้วอะ
เออ
บ้านเขาก็สี่คนเข้าไปแล้ว เอาแล้วข้าวไม่กินน่ะ
ไหนอะ
เนี่ย
ปัญญา ปัญญาก๋วยเตี๋ยวอะ
สาไว้กินข้าวอร่อย
หมดแล้วก็พอ
ยากมาผัด
เอาละเจ้า มาเจ้า
แล้วคนจีนเนี่ยคนลำไหม
ใช้เวลาผัด
คำสุดท้าย
ไม่อร่อยทุกคน โอ้โห
ตั้งกับก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เข้าอะ ติดฟ้ากันเปลี่ยน
ทวงอีกแล้ว
เออ เออ ติดฟ้ากันเปลี่ยนกันนะ
3,300
สูคิดถูกก่อน
ถูกแล้ว
นี่เด็กคณิตวิทย์นะ
คิดว่าคิดเกินคน
เด็กคณิตวิทย์ดูด้วย
น่าเกลียด
ต้องไปกับพ่อ
เจ้า จะได้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลก์ กดกระดิ่ง เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตวยเน่อเจ้า แล้วพบกั๋นใหม่คลิปหน้าเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า
ไข่ดาวมัน